ข้อมูล Xiaomi จดสิทธิบัตรสมาร์ทโฟนกล้องหน้าใต้จอ และจอโค้งรอบตัวเครื่องคล้าย Mi Mix Alpha ถ้าใครยังจำกันได้ในปี 2019 ทาง Xiaomi ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนดีไซน์ใหม่ที่ไม่เหมือนใครด้วยหน้าจอแสดงผลที่ล้อมรอบตัวเครื่องอย่าง Mi Mix Alpha ที่ให้สัดส่วนหน้าจอแสดงผลที่สูงมากๆเลยครับ แต่การผลิตก็ไม่ได้ทำได้เต็มที่ รวมถึงไม่ได้เปิดวางขายให้กับลูกค้ามากมายครับ อย่างไรก็ตามครับในปี 2023 นี้ Xiaomi ได้จดสิทธิบัตรรุ่นใหม่ที่มีความคล้ายกับรุ่นที่ว่านี้อีกด้วยครับ โดยเว็บไซต์ Item ได้เผยข้อมูลว่า Xiaomi ได้จดสิทธิบัตรดีไซน์ผ่านทาง CNIPA สำนักบริหารทรัพย์สินทางปัญญาแห่งชาติของจีน ที่คล้ายกับ Mi Mix Alpha ที่มีหน้าจอล้อมรอบตัวเครื่องไปจนถึงด้านหลัง แต่ก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้าง ตรงที่ส่วนด้านหลังตรงกลาง มีดีไซน์ที่ไม่ใช่หน้าจออยู่ใหญ่พอสมควรครับ โดยที่กล้องหลัก 3 เลนส์ดูเหมือนจะฝังอยู่ใต้หน้าจอแสดงผลด้วยครับ ส่วนของด้านหลังฝั่งซ้ายตัวเครื่อง รวมไปถึงกล้องหน้าที่อยู่มุมซ้ายบนของหน้าจอ นอกจากนี้ช่องใส่ซิมการ์ด พอร์ต USB Type C และลำโพงอยู่ที่ด้านล่างของตัวเครื่องทั้งหมด ส่วนด้านบนจะมีลำโพงอีกตัวพร้อมอีก 2 ช่อง ที่คาดว่าจะเป็นไมโครโฟนครับ และที่ด้านซ้ายตัวเครื่องจะมีปุ่ม power พร้อมปุ่มเพิ่มลดเสียง สิ่งที่เราเห็นนี้ก็อาจจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมจากทาง Xiaomi ที่ปกติมักจะจัดงานใหญ่ในช่วงเดือนสิงหาคม ในงานในอนาคต เราก็อาจจะได้เห็นภาพแนวคิดก็เป็นไปได้ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ